มาดูแจ๊ด แจ๊ดนี่ ถ้าจะเห็นจริงๆนี่ เราเห็นเห็นแท่ง พี เอ พี เอ และแท่งนี้ ทุกอย่างก็พร้อมแล้วไม่ว่าจะ อาร์ เอส ไอ ตัดขึ้น เอ็ม เอ ซี ดี ตัดขึ้น กำลังเป็นขาขึ้นอยู่โมเมนตัมบอกขึ้น และที่สำคัญคือ เกิดสัญญาณ เกิดนี่ก่อน ราคาเห็นไหมเข้ามาเกิดเป็นรูปแบบของไป pattern รูปแบบของ double bottom ตรงนี้ขาหนึ่งตรงนี้ขาสอง เกิดขึ้น และเราดูจากตรงนี้ เกิดสัญญาณของ price action เป็นแท่งเขียวยิงขึ้นไป และตอนนี้เขา break parabolic สาร์แล้ว ถ้าตอนนี้เป็น price action จอ break หรือเบรกแล้วเนี่ย เข้าได้ จุดนี้คือตอนเช้า วันถัดไปเนี่ยเข้าแท่งนี้เลยก็ได้ วันนี้เลยหรือวันถัดไปเราก็ ถึงจะเข้าก็ได้ สำหรับสำหรับจุดนี้นะ วันต่อไปก็เข้าก็ได้ พอเข้าเสร็จปุ๊บเราก็ หาจุดเข้าในในแท่งนี้เสร็จในกรอบนี้เสร็จ แล้วก็ ไปดูว่า stop loss อยู่ตรงไหน stop loss อยู่ตรงนี้ปลายไส้ ฐาน price action จะเอาตรง price action นี้ก็ได้ ฐาน pattern จะเอา price เอาตรง พี เอ นี้ก็ได้ แต่ว่ามันแคบเกินไป งั้นเราเอากรอบ เอากรอบนี้ แล้วทีนี้ ที พี ที พี นี่คือสวิงเขาอยู่จุดนี้ฮะ สวิงที่ลงมา เราเอา นี่คือ นี่คือแท่งแรกที่เขาทิ้งตัวลงมา เราเอาชุดนี้ก็ได้ฮะ เนี่ย ที พี นะชุดนี้ก็ได้ หรือ อวัดจากแนวนี้มา แนว หกสิบเอ็ดจุดแปด ห้า ห้าสิบ อยู่ตรงนี้ใช่ไหม แต่ทีนี้แนว หกสิบเอ็ดจุดแปด ก็คือตรงนี้ เราสังเกตเห็น parabolic สาร์ด้านซ้าย ชุดนี้ฮะ สามบาทสิบ สิบสี่เนี่ย ชุดนี้ คือไพ่ คือจุดที่ เราจะ เก็บกำไรไปก่อน ประมาณนี้ฮะยังไงก็ถึงแน่ประมาณสามบาท